สีส้มเหมือนกันเลยอ่ะ
ครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้ว Dow Lifestyle วันนี้ผมกับ พี่หนุ่ม
ครับผมสวัสดีครับ
น้อง wat
ดีครับ
น้องเด่น
สวัสดีครับ
เราสี่คนจะเดินทางไปหาพี่
พี่เชฟ
เชฟ
เชฟนะครับ ทุกคน นี่ครับ ตามคำขอของ FC นะครับ
ใช่ขอมาหลายวันแล้วเรายังไม่ได้ไปสักทีเลยครับ
<laughs> ใช่ ใช่ครับ
โอเคครับก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกของผมด้วยครับที่จะได้ไปหาพี่เชฟตื่นเต้นดีครับ
ใช่ไหม ใช่พี่หนุ่มล่ะ
ก็ตื่นเต้นนะครับ ผมอยากจะไปสัมผัสบรรยากาศที่กระต๊อบของพี่เชฟนะครับ แล้วก็จะได้ไปทานอาหารในฝีมือของพี่เชฟด้วยวันนี้นะครับ
ใช่
ใช่
สำหรับผมก็
ตอนนี้
ไปอันนี้ก็จะเป็น
ครั้งที่สอง
ครั้งที่สองนะครับ
ใช่
ครับผมก็จะสนุกยังไงพี่ๆเพื่อนๆเนี่ยติดตามชมได้เลยนะครับผม
ใช่
โย
บรรยากาศตอนนี้ฝนตกนะครับ <laughs> ใช่ครับ
บอยครับ
บ่อยๆครับ
โอเคนะครับลุยกันเลย
ครับผม
ไป
ก็ทุกคนผมยังไม่ได้กลับราชบุรีนะเพราะว่าผมติดสาวเหนืออยู่นะครับ
เอา โอเค
นะพี่น้องสาวของพี่ดาวนะครับผมตอนนี้ผมมาเป็นเขยแล้วนะเขยใช่ไหม
คำเหนือว่าสลิด
กะละ
<laughs> โอเค ไปกันเลยครับ ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็แวะระหว่างทางนะครับ
ไปแวะกินก๋วยเตี๋ยวไหม ไปแวะกินก๋วยเตี๋ยว
ก็
บางทีไม่ได้
จากตรงนี้อีก
ไป
ค่อนข้างที่จะไกลครับ ประมาณอีก
ครับ
50-60 โลนะครับ ก็ระยะทางก็
ครึ่งหนึ่งแล้วปะ
ครึ่งทางกว่าแล้วครับ
ครึ่งแล้วเนาะ
ถ่ายรูปหน่อยทุกคน
โอ้จะบอกเลยว่าทางเนี่ย
โหดไหมพี่
โหดทางไม่โหดแต่ทางอันตรายนะครับโค้งมันเยอะแล้วก็เนินบางทีมันชัน
ใช่ ก็บรรยากาศที่นี่ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ ข้างหลังจะเป็นหมอกลอยนะครับ นี่ก็จะ ล้อมรอบด้วยภูเขานะครับ อากาศเย็นนะครับ วันนี้ฝนตกด้วย เดี๋ยวเราถ้าไปถึงบ้านพี่เชมเดี๋ยว เราจะ คุยกันอีกทีว่าจะไปทำอะไรกัน
ครับผม
ใช่ไหม
หนาวครับเป็นหวัดแล้วครับตอนนี้
หนาวไหม หวัดอะไร
<laughs> อากาศเย็นมากเลย
ลุงเด่นเป็นยังไงบ้าง
เฮ้ยลุงเด่นใช่โอ้โหน้องเขยสิ
อ๋อ
เออต้องเรียกน้องเขยสิ
เป็นยังไงบ้าง
ก็ดีครับ
ดี
ก็การนั่งรถเนี่ยเป็นอะไรที่ผมเบื่อที่สุดเลยแต่ทำอะไรได้ครับลุง
ใช่ไหม ถ้าไม่อยากนั่งก็ต้องเดินอ่ะ
โห ใช่ก็
<laughs>
มันไกลอ่ะทุกคนก็เลยต้องนั่งนะครับ
ใช่ครับ
เพื่อน้องสาวพี่ดาวเนาะ
อือหือ โอเคนะครับ ครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ระหว่างทางนะครับ เดี๋ยวเราก็ จะเดินทางกันต่อเนาะ เพราะเราแวะข้าง จุดชมวิว ที่ขุนวางเนาะ ที่นี่จะมีน้ำตกด้วยนะครับ ข้างหลังจะเป็นน้ำตกนะครับนู่น น้ำตกสองน้ำตก เหมือนสองพี่น้องเลยอ่ะใกล้ๆกัน ก็บรรยากาศระหว่างทางดูหน้าตาของน้องวัดหน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับที่นี่
อากาศดีมากเลยครับพี่ดาวครับ
อากาศดีไหม ใช่ เจอฝนตลอดทางเลยเมื่อกี้
เจอฝนตลอดเลย
เนาะ
หนาวด้วยเนาะ
อ๋อต้องถามพี่หนุ่มด้วย
ครับผม
พี่หนุ่มเป็นยังไงครับ
อุ้ยหมอกมาเต็มเลยอะ
โอ้ชอบครับบรรยากาศที่นี่ชอบมากๆเลยนะครับ
โอ้โห
หมอกมาเต็มเลยอะพี่ดาวดูดิโอ้โห
หมอกครับ พอดีเลยครับทุกคน หมอกลอยมาเลยครับ โอ้โห หมอกลอยมาเลยครับทุกคน โอ้โห เร็วมากเลยครับ แป๊บเดียวนี่เต็มนะครับ ข้างหลังจะเป็นหมอกนะครับลอยมาแบบรวดเร็วเลยครับแป๊บเดียวก็เต็มแล้วครับ
เดินจากเดินทาง
และวังวาน
นี่ครับ
ก็หวัง รับคุณค่า
โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเก็บภาพบรรยากาศให้คุณผู้ชม ได้ดูกัน นะครับ
สวยมากเลยอ่ะ ทางจะไปหา the chef vowit นะครับผม น้องจาม ของพวกเรา จาก ห้องธรรมชาติห้องวัดเดินป่าเดินเขาน้องเจ็บ น้องนะครับน้องอย่างนี้แล้วก็น้องจามไปเลยกับสาวน้อยจามนะครับเรา เป็น พวกเราทั้งสี่คนด้วยนะครับแล้วก็ บอก เรารองเท้าเลยนะครับ เคยบ๊ายบายครับเจอกันที่เจอครับ
ครับทุกคนตอนนี้เราก็ นั่งพักรถสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินลุยกันต่อเนาะทุกคน
ครับผม
ครับ
ไป
เด่นเป็นยังไงบ้าง
อ้าวยังแล้ว
ตอนนี้
ปวดฉี่มากเลย
ปวดฉี่มากเลยครับผม
<laughs>
ไป
โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปต่อ
โอเค ไปกันเลย
ทุกคนครับก็ตอนนี้เนี่ยผมกับพี่ดาวเนี่ยก็ได้มาถึงแล้วนะครับ
ใช่ครับ
จะชื่อว่าบ้านขุนแตะนะครับ ทุกคน นู่นเลยนะครับ เดี๋ยวพี่ดาวเนี่ยก็จะโทรหา
พี่เชฟครับ
พี่เชฟนะครับ ทุกคน ครับทุกคน
โอเคนะครับ
ส่วนพี่หนุ่มกับ
เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าพี่เชฟรอดสายไหม
โอเค ก่อนที่เรากำลังโทรนะครับ พี่หนุ่มกับน้อง วัดเนี่ยก็ตามเราที่หลังนะครับ ทุกคน
ฮัลโหล
ข่าวตามเก็บภาพบรรยากาศนะครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
อยู่ไหน ครับผม
อยู่ที่ปากทางแล้วครับพี่
ทางนี้เพิ่งเตือนเลยนะ
ฮะ
ซื้อไป ทางไปบ้านผมเนี่ยมันจะมีทางเข้าสวนอ่ะเห็นไหม เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวซ้ายอ่ะ ซ้ายที่เปิดประตูไว้อ่ะ เปิดประตูไว้ที่ไว้เห็นไหมเข้าไปเลยเข้ามานี่ก่อน เข้ามานี่ก่อน
ชื่อไปทาไซ
ใช่ก็คือถ้าไปบ้านพี่เนาะเราจะไป
ใช่
ลาดยางนั่นเลยแต่ว่าหลังจากที่คุณอยู่ปากทางอ่ะมองไปได้ทางพี่เข้าบ้านพี่แล้วมันจะมีทางเข้า
อ๋อรู้แล้วพี่
เข้าไปเลยเข้าไปตรงนั้นเลย รอนี่
ที่สวนใช่ไหม
ใช่ใช่ที่สวนเขาเรียกว่าสวนเข้าไปเลย
อ๋อสวนองุ่นนะ
มันเหมือนสวนหมูนั่นแหละตรงเนี้ย
อืม
มาเลยมาเลยมาเลย
โอเค พี่เช
ครับผม
ฟอยู่ที่ไหนใช่ไหมตอนนี้
ใช่ใช่รอเลยเข้ามาอุตส่าห์มารอ2 ชั่วโมงแหละรู้ไหม
รู้ sorry
รอ 2 ชั่วโมง
เออ
โอ้น่ารักจังเลยครับเชฟ
เพื่อนซีกันเนี่ย
โอเคครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปครับพี่
มาดิมาดิมาดิเข้ามาเลยเดี๋ยวมานั่งนี่แป๊บหนึ่งแล้วเราก็ลงไปด้วยกัน
ครับผม
ไปเดี๋ยว
ครับ สวัสดีครับพี่
ครับผม
มีอะไรจะบอก FC ไหมพี่ดาว
ก็ฝากติดตามด้วยครับไม่รู้ว่า พวกเราทั้ง4คน จะไปทำอะไรกันเนาะไปหาพี่เชฟครั้งนี้จะทำภารกิจอะไรกันยังไม่รู้เลยเดี๋ยวรอให้ เพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับฝากติดตามด้วยนะครับว่าเราจะไปทำอะไรกัน ในคลิปวิดีโอหน้าเนาะ โอเค
ครับผม
ไป
ไปครับผม ก็ต้องบอกได้เลยนะครับคลิปนี้เนี่ยสนุกมากๆเลยนะครับ เราเดินทางมาประมาณสัก1วันเต็มๆได้นะครับทุกคนระหว่างอำเภอแต่ละอำเภอเนี่ยห่างไกลกันแบบโอ้โหเป็นพันๆกิโลก็ว่าได้นะครับทุกคน ก็ส่วนน้องวัดกับพี่หนุ่มเนี่ยก็ได้ตามมาที่หลังนะครับ ไม่รู้ว่าสองท่านนี้เนี่ยน่าจะตามเก็บภาพบรรยากาศในระหว่างทางหรือเปล่าเราก็ไม่ทราบนะครับตอนนี้นะครับฝนเนี่ยก็ได้ตกแบบ ปล่อยๆนะครับทุกคนแล้วก็มี หมอกเนี่ยขึ้นมานะครับหมอกที่ตามเก็บภาพบรรยากาศในระหว่างการเดินทางนะครับทุกคนก็ส่วนน้องสาวพี่ดาก็จะ ไว้ที่หลังก่อนเนาะ แล้วก็อีกประมาณสักปี2ปีผมก็ไปขอสู่ขอเนาะ
มายัง
พี่ดาวโอ้พี่ดาวยกให้ผมแล้วนะครับทุกคน
ทำอะไรกันเนี่ย
มายก
โอเคครับ ฮะ ยกสิ
มาก็
พี่ดาวยกให้ผมแล้วนะทุกคน โอเคครับ ถึงแม้ผมเนี่ยจะ หน้าตาไม่หล่อแล้วนะครับแต่ก็ทำให้
พอแล้วพอแล้ว
อ๋อ
ฮะ
พอแล้วพอแล้วไป
อ๋อโอเคโอเคน้อง
เดี๋ยวตัดออกนะ
พี่ดาวบอกว่าพอแล้วนะครับทุกคน
ครับทุกคนตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับมาเจอกับ พี่เชฟสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับที่นี่
ก็รู้สึกว่าดีใจมากนะครับที่มาเที่ยวหาผม
ใช่ไหม
ขอบคุณมากครับครับผม
ไม่ได้มาคนเดียวนะวันนี้
เดี๋ยว ครับผมเดี๋ยวไปเที่ยวไหมในป่าตอนนี้เลยเนาะ
ไปตอนนี้ก็ได้พี่
ครับครับ
ร้อยฝนอยู่กันเนาะ
ครับครับ
วันนี้ผมก็ได้มากับพี่หนุ่มผมพาพี่หนุ่มกับ
สวัสดีครับ
น้องเด่น
สวัสดีครับ
น้องวัด
สวัสดีครับผม
มาด้วย แล้วก็ที่สำคัญเราก็ได้มาที่บ้านของพี่
อ๋อสวัสดีครับเป็นกำลังใจให้น้องๆเสมอครับขอให้แฟนคลับก็ติดตามน้องๆด้วยนะครับผม
คนนี้เนาะพี่ ครับ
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 ครับขอบคุณขอบพระคุณครับ
ครับ
ครับก็ต้องขอบคุณพี่มณฑลด้วย
ใช่ครับ
ใช่ออมากๆเลยครับที่ต้อนรับเรา
ต้อนรับเป็นอย่างดีเลยครับผ่มใช่
ใช โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศในกระท่อมอีกกันอีกทีนะพี่เนาะ
ครับผม
ใช่
โอเคนะครับ ครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึง อะไรนะ ที่พักของพี่เชฟแล้วนะครับแต่ยังไม่ถึงกระท่อมนะครับ ตอนนี้ฝนก็ตกนะครับผมก็มากับพี่หนุ่ม จากช่องคนเดินทางนะครับ ตอนนี้ฝนตกแล้วเราต้องเอาฟืนไปด้วยนะพี่เชฟไม่มีฟืนนะข้างบน โอเคนะครับเดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศข้างบนกันอีกทีนะครับเดี๋ยวยังไงก็ ฝากติดตามพวกเราทั้ง5คนด้วยนะครับว่า พรุ่งนี้เราจะทำอะไรกัน โอเคนะครับ